สบายดีเพื่อนๆนะ คลิปนี้ก็จะมาปลดล็อกSamsung เนาะ A01 ตามลูกค้าแจ้งเอามาเช็คในเว็บ Unlock Tool พิมพ์ว่า A01 A01 เนาะแต่ว่า A01 ธรรมดาก็คือตัวนี้เนาะมันก็คือโมเดล A015F เนาะเป็น Snapdragon เนาะ รุ่นนี้สามารถปลดได้แต่ว่าต้องจิ้ม test point ต้องแกะฝาหลังจิ้ม test point นะ ถ้าว่าเป็น A01 Core เนาะ มันจะเป็นอัน MediaTek อันนี้บ่จำเป็นต้องจิ้มหรือว่าอยากจิ้มก็ได้เนาะแต่ว่า เฮาบ่จิ้มก็ได้ความหมายก็คือปิดเครื่องมันดับสนิทกดเพิ่มเสียงลดเสียงเชื่อมคอมเนาะ ส่วน A01 นี่ อีกตัวหนึ่งก็คือ A01 5T ก็คือ Snap เหมือนกันเนาะฉะนั้นของเฮานี่เป็นตัวเทิงนี่นะ เขาจะให้ลูกค้าจิ้ม test point เนาะเปิด Unlock Tool มาไปที่ test point ไปเปิดอัน test point มัน Samsung A01 ตัวลุ่มนี้เนาะ ฮะ ตัวเทิง นี่สองจุดนี้เนาะให้ลูกค้าจิ้มก่อน สองจุดนี้เนาะ เอามาเบิ่งในนี่เนาะเปิด device ขึ้นมาเพื่อเบิ่งว่าเฮาจิ้ม driver มันคืนบ่ มันเตือนบ่ error บ่ driver สมบูรณ์บ่ โอเคคืนเนาะแต่ว่ามันเตือนแบบนี้ แบบนี้นะจะ driver บ่สมบูรณ์เนาะ โอเคมาแล้วมาแล้ว จำมาแล้วมาแล้วโอเคได้แล้ว ติด Gmail วะตอนนี้
ฮะ
มันติด Gmail บ่
ติด Gmail
หรือว่าทางรหัสหน้าจอ Gmail อย่างเดียวเนาะ
ว่ามีแต่
01 A01 ตัวนี้ มันรุดแล้วนะมันรุดแล้ว
ใช้รุ่นบ่
นี่มันรุดแล้วสายนี่รุดแล้วจิ้มเลยมันค้างอยู่ กดโปรแกรมเลยจิ้มเลยมันจะต่อเลยมันจะแล่นเลย
ปลดออกได้ไซ
ปลดออกก่อนแล้วก็จิ้มใหม่แล้วก็เชื่อมเข้าใหม่ ได้ละจิ้มแล้วบ่
จิ้ม
บ่คืนมันบ่คืนทอดจิ้มใหม่ เครื่องมันต้องปิดอยู่ใดเบิ่งเครื่องมันเปิดอยู่ที่ ถอดคอแว่นมันออกมันชั่วกว่า ใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้ความหมายแต่ว่าบ่ใส่มันจะง่ายกว่าโอเคมาแล้วปล่อยรอ เพราะว่าเวลาเขาใส่แล้วมันจะมักรีสตาร์ทเอง โอเคผ่านเปิดเครื่องขึ้นมา เชื่อมแบตเปิดเครื่องผ่านแล้ว ถ้าว่ามีแต่ Gmail จบ